สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีพฤษภนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยมีโอกาสในเรื่องของประสบความสำเร็จหรือ เรื่องของ ทำเกี่ยวกับต่างชาติต่างศาสนาเพราะเนื่องจากดาวภพสุภะเนี่ยมีดวงดาวที่เป็นเกษตรแล้วนะครับเรียกง่ายๆนะครับแปลให้เข้าใจง่ายๆคือช่วงนี้ถ้าเกิดใครนะครับในภาพกว้างทำงานนะครับพบปะผู้คนรวมไปถึงคนรักหรือคู่ครองมีโอกาสที่จะข้องเกี่ยวกับต่างประเทศค่อนข้างจะสูงตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับในขณะเดียวกันถ้าหากว่าท่านใดที่มีโอกาสในเรื่องของสุขภงสุขภาพที่เจ็บไข้ได้ป่วยมา ช่วงเดือนนี้นะครับหลังวันที่สิบเจ็ดมีโอกาสจะหายดีแล้วก็เป็นเป็นทิศทางที่ดีขึ้น ต่อมานะครับในเรื่องของหน้าที่การงานเด่นๆหลักๆเนี่ยช่วงนี้คิดว่าจะมีงานเข้ามาเยอะเข้ามามากยิ่งพอปลายเดือนเข้าเข้าไปแล้วเนี่ยยิ่งกลายเป็นว่างานชุกงานเยอะเข้าไปอีกตัวเองจะรับผิดชอบงานมากขึ้นเรียกว่าบ้างานแต่งกับงานเลยก็ว่าได้เพราะงานจะเข้ามาเยอะมากเป็นกอบเป็นกำอันนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดีๆเดี๋ยวจะกลายเป็นทำการทำงานเต็มที่ปรากฏว่าตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้จะเป็นจุดที่ต้องเตือนระวังนิดนึง ต่อมานะครับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ การงานการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ ต้องนะครับไปประมูลงานสำหรับเจ้าของกิจการหรือสำหรับคนที่ปฏิบัติงานจะต้องไปแข่งขันไปประมูลไปต่อรองเจรจาช่วงครึ่งเดือนแรกเหนื่อยหน่อยมีอุปสรรคสักเล็กๆน้อยๆก็ขอให้อดทนต่อสู้ไปแต่พอครึ่งเดือนหลังกลับจะปรากฏพบเจอชัยชนะเรียกได้ง่ายๆว่าถ้าใครตอนนี้ประมูลงานแข่งกับชาวราศีพฤษภคุณต้องทำใจนะครับเพราะชาวราศีพฤษภเรื่องของการประมูลงานการแข่งขันโอกาสที่จะชนะค่อนข้างจะมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของครึ่งเดือนหลังโอกาสสูงมากนะครับ ต่อมานะครับเรื่องที่ต้องพูดต่อมาคือเรื่องของความรักนั่นเองเรียกได้ง่ายๆว่าช่วงที่ผ่านมาเรื่องของความรัก ถ้าเกิดใครมีคู่ครองหรือคนรักเนื่องจากดาวช่วงนี้นะครับอาจจะทำมุมกึ่งดีกึ่งร้ายนิดนึงแปลว่าอาจจะความสัมพันธ์เหมือนจะคบกันได้ดีแต่ไม่เปิดเผยตัวตนหรือแอบคบแอบพูดยังไม่พร้อมยังไม่มั่นใจอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นได้แต่ในขณะเดียวกันผมว่าถ้าหากใครก็ตามที่เป็นชาวราศีพฤษภในช่วงนี้มีโอกาสได้พบเจอ คนที่เข้ามาขายขนมจีบถ้าเป็นชาวต่างประเทศจะดีมากเพราะดวงตอนนี้สอดคล้องกับเรื่องของต่างประเทศเยอะ ถ้าหากว่าคบอยู่กำลังคุยกันอยู่และเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือต่างประเทศ ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีกับดวงชะตาเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของบทสรุปของชาวราศี พฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นะครับสำหรับเดือนมกราเดี๋ยวหลายคนบอกแล้วคลิปหายไปไหนก็อย่าลืมดูที่โพสต์นะครับเราลงรายละเอียดของสิบสองราศีในโพสต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับของเดือนมกราตามอ่านได้เลยแต่คลิปนี้ก็เป็นบทสรุปของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์ยุทธด้วยนะครับสวัสดีครับ